สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ cab four ตัวเตี้ยนะครับ หนึ่งจุดเก้า S D A ใหม่ก็คือเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็มีออปชั่นเพิ่มนะครับ วันนี้จะพาชมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Gen ทู นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับ สีเทาแลมโบสวยงามครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวกระจังนะครับ เป็น two-tone นะครับดำเงาสลับบรอนซ์นะครับ ด้านข้างจะเป็นลายแคปบ้าโลโก้ บรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยนิยมซื้อมาขับเดิมแล้วก็ขับมาแต่งซิ่งนะครับ ตัวล้อเดิมๆจะเป็นล้อนี่ครับขอบกระทะ สิบห้า นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ นี่ครับก็พาชมนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่ที่ตัวแก้มนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ มีให้นะครับ แล้วก็จะมีเสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ เขียนคำว่า cab four ที่ตัวบานประตูด้านข้างนะครับ ภายในรถครับจะพาชมว่า S D A ใหม่นี่จะได้อะไรบ้างนะครับ แผงข้างจะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นผ้านะครับ นี่ครับคอนโซลดำนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ แอร์พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้มีให้นะครับ แล้วก็จอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Bluetooth ได้เลยนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ แอร์พร้อมแล้วก็เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มาเพิ่มให้ก็คือจะเป็นกล่องเก็บแว่นตาไฟส่องแผนที่ตัวนี้มีให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะผ้าดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มออปชั่น แล้วก็ดูดีขึ้นสำหรับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับประตูด้านหลังจะเป็นพร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างแล้วก็ถือว่านั่งสบายนะครับ นี่ครับมีปุ่ม ISOFIX ให้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ คุณลูกค้าสามารถเติมมันดีเซล บี ยี่สิบ บี สิบ บี เจ็ด แล้วก็พรีเมียมได้นะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อกระทะ สิบห้า นะครับ มาดูด้านท้ายตัวรถครับ เป็นไฟท้ายนะครับ ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแต่ละ Isuzu D-Max นะครับ จุดที่ได้เพิ่มก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ตัวนี้คือการทำงานก็คือเมื่อใส่เกียร์ถอยนะครับ ภาพจากจอด้านหลังจะไปเข้าที่จอด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ครับมือจับพร้อมนะครับ นี่ครับเปิดให้ชมนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้แต่งแม็กไลเนอร์นะครับ เดิมๆนะครับ มาดูด้านขวาตัวรถนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับล้อกระทะ นี่ครับสิบห้าแล้วก็ยาง Bridgestone นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาด้านคนขับนะครับนี่ครับ นี่ครับแผงข้างคนขับจะเป็นพร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ มีปุ่มสลับปรับกระจกบานข้างนะครับ นี่ครับเบาะคนขับนะครับนี่ครับปรับเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็คอนโซลดำนะครับพวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับพวงมาลัย power นะครับมี เอ บี เอส Airbag คู่ให้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นจอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีให้นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บแว่นตาแล้วก็ไฟส่องแผนที่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุด สองสาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นพาชมก็คือเป็นสีเทาแลมโบเป็นสีรูไซส์นะครับ สวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่ขายดียอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งนะครับ ก็เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์รถดาวน์รถต้องเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึกisuzuonline YouTube สมนึกisuzuonline เบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ